สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com นะครับ วันนี้วันที่ 27 เมษายน 2556 เนาะ วันนี้มาติดอีกคันตอนเช้าเนาะก็คือ KSR NEW Star Town นะครับ รถใหม่เลย ไมล์รถอยู่ที่ 13,470 กิโลนะครับ รถนะก็ไม่โชว์ป้ายทะเบียนแล้วกันเนาะ ตามที่โจรขโมยกันนะครับเขาใช้เหล็กแหลมๆนี่ครับแทงรูกุญแจ แทงปุ๊บบิดรูกุญแจเลยพังเขาเลยสตาร์ทรถไปเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะมาโชว์การขโมยผมให้ดูนะครับ กดล็อก2ครั้งนะครับ ตึกๆถ้าใครโดนรถเรานะครับ จะไม่รบกวนชาวบ้านเลย การขโมยทั่วไปโดนรถก็จะร้องอะจะรบกวนชาวบ้าน ของผมจะไม่ร้อง ของผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผีนะครับ ผมตัวไฟร้องเลยบอกจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมตินี่กุญแจผีนะครับ แทงรูกุญแจรถเรา ดีกว่า การขโมยเรา กันน้ำนะครับ ที่รถตกฝนได้เลยนะครับ จุ่มน้ำเนาะ สมมติกุญแจผีนะครับ แทงรูกุญแจรถเรา แทงปุ๊บ บิด บิดปุ๊บรถร้องนะครับ บิดกลับก็จะไม่หยุดนะครับ จะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้นเนาะ แต่การขโมยเราพิเศษกับชาวบ้านคือสั่งสตาร์ทที่รีโมทได้นะครับ กดสตาร์ทให้ดู ตรงนี้นี่เป็นสตาร์ทเท้านะครับ กด2ครั้งนะครับ ตึ๊กตึ๊กจะเปิดเลยนะครับ กดสตาร์ทได้เลย ให้ดับเครื่องกดปุ่มตรงนะครับ รุ่นนี้เป็นสตาร์ทเท้าเนาะ ไม่มีแต่สตาร์ท ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถนะครับ มีโจรใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีนะครับ แทงกุญแจรถเราไป เราลืมล็อกรถ นะครับ เราลืมล็อกรถนะครับ เราเห็นพอดี เฮ้ย มันขโมยรถเราเนาะ ระยะ100 เมตรนะครับ ให้เรากดปุ่มปลดล็อกนะครับ รถจะดับเลย เราก็ตามไปเอารถมาเลยเนาะ การขโมยราคา 1,200 นะครับ รับประกันให้1 ปีนะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com Facebook ผมนะครับ พิมพ์ไปเลยร้านกันขโมยรถเนาะ เป็นกลุ่มเนาะ ก็ขอเข้ากลุ่มมาแล้วกัน เดี๋ยวขายส่งให้ก่อนทั่วประเทศนะครับ ใครอยากได้ก็เดี๋ยวร้านส่งให้ก่อน ได้ของแล้วค่อยจ่ายเงินเนาะ ส่งทางไปรษณีย์เนาะ โอเคครับ วันนี้ติดไปอีกคันวันที่ 27 เมษายน 256 ครับ ขอบคุณครับ